พร้อมแล้วไปกันเลย นี่ทุกคน เราจะต้องเดินขึ้นบันไดไป สองพัน ขั้นเลยนะทุกคนเกมนี้ มาดูกันว่าเราจะยังไงกันบ้างนะทุกคนระหว่างทางเนี่ย นี่ทุกคนบันได อ่า เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไปนะ เราจะเดินขึ้นไปเรื่อยๆ นี่นี่เราเดินขึ้นมาแล้วนะทุกคน โหทุกคน ดูสิบันไดยาวมากเลยนะระยะทางเนี่ย แล้วก็สูงด้วยนะทุกคน เห็นไหมอะทุกคน มันสูง